สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมแปลงหอมนะคะ ทุกคน แปลงหอมอันนี้เป็นหอมแบ่งนะคะ อันนี้เป็นหอมแบ่งไม่ใช่หอมหัวใหญ่นะ เป็นหอมหัวเล็ก ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าหอมแบ่งนั่นแหละค่ะ ปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เหมือนกับกระเทียมไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินอะไรมากมายเลย แค่คอยทำความสะอาดหญ้าแค่นั้นเองนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะก็สวยนะคะ สวยแต่หอมแบ่งแบบนี้เนาะที่นี่นะไม่ได้ปลูกเพื่อกินต้นกินทั้งแบบเป็นหอมแบบเป็นต้นแบบบ้านเราอย่างนั้นนะคะ ที่นี่ปลูกแล้วก็จะเก็บไว้เอาเป็นหัวแล้วเอาไปตากแห้งไว้ค่ะ เก็บเป็นหัวแห้งๆค่ะเนาะถ้าเป็นบ้านเรานะ ถ้าแตกขึ้นมาแบบนี้นะ ให้ทอยอดขึ้นมาอีกสักหน่อยนะก็เก็บถอนรากถอนโคนไปกินหมดแล้วนะซอยใส่ลาบไปแล้วนะคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ ที่นี่ปลูกแล้วก็ นี่ต้องปล่อยให้เขาเป็นหัวจนต้นเขาแห้งไป เกือบแห้งไม่ใช่ต้นจนแห้งค่ะ เกือบแห้งกันเนี่ยแล้วเราก็ไปเก็บมัดเป็นกระจุกกระจุกไว้แล้วก็ไปตากแดดนะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ทานได้ปีต่อปีเลย อันนี้คือหอมแบ่งค่ะ หอมหัวใหญ่มันอยู่อีกที่หนึ่งนะทุกคนนะหอมหัวใหญ่มันอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าก็จะพาไปชมไอเนี่ย อันนี้หอมหัวใหญ่ อันนี้หอมแบ่งก่อน อันนี้หอมหัวใหญ่ยังไม่ได้ทำความสะอาดหญ้านะคะ อันนี้คือหอมหัวใหญ่เขาก็จะเป็นต้นใครต้นมันแต่รู้สึกว่าหญ้าจะงามฝ่านะคะ ทุกคน อันนี้คือหอมหัวใหญ่นะคะ ทุกคน อันนี้หอมหัวใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดหญ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนงานเข้ามาทำความสะอาดหญ้าค่ะ แล้วเดี๋ยวญาติสามีก็มาช่วยทำด้วยค่ะนะ อันนี้เป็นหอมใหญ่ อันนี้ก็คือหอมใหญ่อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นหัวสีขาวเป็นหอมที่ใส่กับสลัดนะ อยู่ใกล้ๆถั่วปากอ้าเนี่ย ทุกคนเห็นไหมอันเนี้ยเป็นหอมใหญ่แต่เป็นหัวสีขาวแบบกินกับสลัดนะคะ ทุกคน หอมที่ทานกับสลัดนี่ต้องเป็นสีขาวมันถึงจะไม่เผ็ดและฉุนมากนะคะ ทุกคนมันจะหวานกรอบค่ะ แต่ถ้าเป็นหอมใหญ่เป็นหัวสีเหลืองๆหรือว่าเป็นหอมแขกสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไว้ไปปรุงอาหารอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่สีขาวสำหรับทานกับสลัดที่เขาไปทานกับพวกอะไรอะแฮมเบอร์เกอร์หรือใส่กับสลัดอะไรประมาณนั้นเนี่ย ดูหัวเฟนเน่นก็ปลูกแล้วกินกันไม่ทันกินกันไม่หมดก็ปล่อยทิ้งแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะทุกคนกินได้นะเนี่ย หัวเฟนเน่นดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้หัวเฟนเน่นมันยังกินได้นะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันเยอะซะจนปลูกเยอะซะจนกินไม่ทันทุกคนเห็นไหมเนี่ย หัวเฟนเน่น อันนี้ยังกินได้นะนั่นแหละ ปล่อยทิ้งเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ มีหลายจุดมากที่ปล่อยทิ้งแบบนี้นะคะ ทุกคน เออ นี่แหละ ปลูกเยอะเกินก็กินไม่ทันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคน พามาชมหอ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 มไม่ใช่เหม็น นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ